หั่นละ เอฟซี จักเอฟซี หรือว่าซุมหลายๆ ซุมนะ ซุมหลายๆ ซุมก็คือ ซุมผู้เข้าใจแน่ ซุมผู้เข้าใจแน่ อันส่งข้อความมา ส่งข้อความมากะหลายเด้ หลายประเทศเด้ หลายประเทศ แต่ว่าคนไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าส่วนมากคนไทยเนี่ยไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ต่างประเทศก็คือหลายๆ คน หลายๆ คนน่ะนะ บัดนี้ก็ผู้ลางคนก็เป็นเอฟซีติดตามทางยูทูบ ทางยูทูบไปนำ ผู้ลางคนก็ส่งข้อความมาทางยูทูบนำ แต่ส่วนมากอีสันบ่ค่อยได้มีเวลาไปตอบทางยูทูบ โดนๆ สิมีเวลาไปตอบอันข้อความทางยูทูบหน่อยหนึ่ง หั่นล่ะ ผู้ลางคนก็เม้นมาทางยูทูบ ก็อีสันก็บ่ค่อยได้ตอบ เพราะว่าอีสันนั่นมันมีเฮ็ดงานหลายอย่าง เดี๋ยวผัวโทรมาอีกแล้ว มันหลุดไปแล้ว เดี๋ยวมันสิโทรมาใหม่ หั่นละ <coughs> ผู้ลางคนก็ยังถามอีสันอยู่คือเก่าแหละ มีแฟนหรือยังน้อง พุ้นน่ะ มีแฟนหรือยังน้อง พุ้นน่ะ อีสันบอกว่ามีแล้ว มีแล้ว มีแล้วก็คือบ่เชื่อกันนั่นล่ะ ว่ามีแล้ว คือมีแล้วคือบ่ย่างนำกัน พุ้นน่ะ อ๋อ พี่น้อง คนเรามีแฟนน่ะ บ่จำเป็นต้องย่างนำกัน เพราะว่าแฟนอีสันน่ะ มันเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด ทำงานอยู่ต่างจังหวัด หั่นล่ะ อยู่ออสโล มันไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ แล้วก็ 14 มื้อมันก็มาเทื่อหนึ่ง ห่าลางเทื่อน่ะก็มาทุกอาทิตย์ มาทุกมื้อวันศุกร์นั่นน่ะ ห่าลางเทื่อสมมุติว่ามันมาวันศุกร์จั่งซี้ มื้อแลงอะ มาฮอดที่ก็ตี 1 เที่ยงคืน สมมุติว่าอันมายามมันเลิกงานน่ะนะ ห่าลางเทื่อมันเลิกงานบ่าย 2 บ่าย 3 จั่งซี้นะ มันเข้ากะเช้าจั่งซี้ เข้า 8 โมง เลิกบ่าย 2 หรือเลิก 3 โมงจั่งซี้นะ มันก็หลังจากนั้นมันก็ขับรถมาเลยจั่งซี้นะ มาฮอดที่ตี 1 ก็มี เที่ยงคืนก็มี แล้วแต่มันไปมา มันขับรถเองหั่นล่ะ มันขับรถเอง มันชอบขับรถ มันขับรถเนี่ย มันอยากแวะหม่องใดก็แวะ มันไปหาหมู่มันแหน่ จั่งซี้นะ หั่นล่ะ ก็ถามว่ามีบ่ ก็มี คำว่าแฟนน่ะ คำว่าผัว คำภาษาไทยก็ว่ามีผัวแล้วหั่นล่ะนะ อีสันบ่ได้โสดเด้พี่น้อง บ่ได้โสด แต่ว่าคนตื้อคนจีบนี่ก็หลาย คนอย่างอีสันเด้อ บ่ได้โสด แล้วก็บ่มี คล้ายๆแบบบ่มีทะเบียนสมรสนะ แต่ว่ามีแฟนซื่อๆหั้นล่ะ เพราะว่าแฟนมันก็ <coughs> เป็นหมออยู่ออสโล มันไปเดือนกุมภาน่ะ บัดนี้มันก็ไปๆมาๆหั้นแหละ ห่าลางเทื่อนั่น ย่างขึ้นเขาจั่งซี้น่ะ ก็ไปนำกัน อาทิตย์ที่แล้ว หรือว่าอาทิตย์ก่อน หรือว่าอาทิตย์นี้ เมื่อวานนี้ก็ไปนำกันเด้ แต่อีสันบ่ถ่ายเขา ห่าลางเทื่อถ่ายก็เผินๆหั้นล่ะ อีสันถ่ายเผินๆหั้นล่ะ แต่ว่ามันก็มีอยู่ในกล้องนั่นแหละ แต่ว่าอีสันบ่ได้บอกว่าคนใดน่ะนะ บ่ได้บอกคนใดน่ะ ห่าลางเทื่อมันไปย่างก่อน แล้วอีสันเดินตามจั่งซี้น่ะ มันจะเดินขึ้นสองรอบสามรอบเนี่ยนะ หั้นล่ะ ส่วนมากกะ คันบ่ได้ถ่ายกล้องก็สิเว้ากัน คันถ่ายกล้องอีสันก็สิบ่เว้า เพราะว่าให้เกียรติเขานำ ให้เกียรติเขานำ มาหยังลูก ฮะ ให้เกียรติเขานำ แล้วก็ <coughs> อีสันเป็นคนที่สิบ่เอาผัวถาวร บ่เอาผัวถาวรอีหลี เพราะว่าคันอยากเลิกก็เลิก คือคันมันดีเฮาก็อยู่นำมันโดน คันบ่ดีเฮาก็เลิก หั้นล่ะ ถามว่ามีแฟนน่ะนะ อีสันน่ะเป็นคนที่อยู่นี่ เราเป็นอยู่ตัวคนเดียวแม่นบ่ล่ะ อยู่ตัวคนเดียว แล้วบัดนี้เฮาเป็นหยังจั่งซี้น่ะ ผู้ใดสิมาซอยเฮา เอา คันเฮายึดแบบว่า อยู่เดี่ยวๆโดดๆอะ ยึด บัดนี้มันเวลาเป็นหยังมาจั่งกลางค่ำกลางคืน หรือว่าเอกสงเอกสารจั่งซี้ มันบ่มีผู้ใดซอย เป็นหยังอีสันคือมีแฟนแล้ว ก็คือว่ายังเป็นมีกิ๊กจั่งซี้นะ เอาเป็นว่ามีกิ๊ก คืออีสันบ่ตั๋ว บ่ตั๋ว แล้วก็บ่ตอแหล เว้าตรงๆ คือมีกิ๊กเพราะหยัง ก็มันยังไงอะ เอกสาร แล้วอย่างหนึ่งช่วงโควิด หรือว่าคู่ของเรามันอยู่ไกลกันจั่งซี้นะ แล้วอีกอย่างมันไปหากันบ่ได้เด้ ทุกอย่างมันมีความจำเป็น เข้าใจบ่ มันมีความจำเป็น เอกสารสำคัญที่สุดแล้ว อันเรื่องเบิ่ง เรื่องแยง เรื่องดูแล เรื่องเจ็บ เรื่องไข้ เรื่องสิปาถะน่ะ มันสำคัญ บ่แม่นว่าอันมีแฟนเพื่อบันเทิง บ่แม่นมีกิ๊กเพื่อสนุก มันไม่ใช่อย่างนั้น คันเฮาช่วยเหลือตัวเองได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คันเฮาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คันบ่มีโควิดเข้ามาเนี่ยนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีกิ๊ก นั่นแหละ คันเมืองไทยก็มีชู้น่ะนะ อีสันบ่ได้มีชู้ เพราะว่าบอกคู่ของเราแล้วว่า ฉันมีแฟนนะ นู่นนี่นะ ถ้าแฟนเฮาบ่ว่า เฮาก็คือช่วยกันทำมาหากินน่ะนะ ช่วยกันทำมาหากินแบบว่า เธอยอมรับฉันได้ ฉันก็จะยอมรับเธอได้ แต่เธอสิไปมีผู้อื่นบ่ได้ <laughs> อีหลี อีสันเป็นคนที่ว่า ฉันมีได้นะ แต่เธอไปมีผู้อื่นบ่ได้ <laughs> คันเธอไปมีผู้อื่นเนี่ย คือมันจะจบนะ มันจบ มันจบนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือเราเนี่ยเป็นคนที่ บอกแล้วเด้ว่าเฮามีได้ แต่เขามีบ่ได้ คันเขามีก็คือจบ บ่ว่ากิ๊กคือกัน คันกิ๊กมี จับกิ๊กได้ก็คือจบ เพราะว่าเฮาเคยบอกเลิกมันหลายเที่ยแล้ว เคยบอกเลิกมันหลายเที่ยแล้ว อันบักเด็กน้อยเนี่ยนะ 26 27 ปีนะ เลิกจบ บัดนี้มันเฮามีความจำเป็นบางอย่างมาช่วงโควิดเด้บัดเนี่ย จักมันสิมาตายหยังกะดอกกะเดี้ย ช่วงโควิดน่ะมาแล้วมันบ่เลิกเด้อบัดเนี่ย มันมาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีกนะ เลยบัดนี้เฮาเลิกกันไปแล้ว บัดนี้เฮาก็เลยว่าจำเป็นต้องกลับคืนมาหากัน เพราะว่ามันช่วงเวลาที่โควิด <laughs> มันเป็นเหตุ <laughs> หั่นล่ะ มันหยังลูกฮะ เว้าเรื่องอันนี้มันสิตั้งใจฟังเด้อ โควิดมันเป็นเหตุ สิไปไสก็ลำบาก สิเฮ็ดหยังก็ลำบาก หั่นล่ะ อีสันก็เลยว่าคบกัน แต่ว่าฝรั่งนี่เขาสิบ่ถือสาหยังดอก <laughs> มันก็ถามว่าแน่ใจเหรอว่าเขาสิบ่มีแฟนพุ้นน่ะ อีสันน่ะแน่ใจบักนี่น่ะ เพราะว่าเคยหาแฟนให้มันแล้ว เคยหาผู้หญิงให้มันทางเฟซน่ะนะ อีสันเคยบอกหมู่น่ะนะ เข้าไปเป็นเพื่อนมัน หน้าตาดีๆ ละ มันบอกหมู่มันว่าจั่งใด ทั้งๆ ที่มันไม่รู้จักนะ บอกหมู่อีสันเนี่ยแหละ มันก็เข้าไปเป็นหมู่ เป็นหมู่เสร็จแล้วมันก็จะถามว่า คุณมีแฟนหรือยัง พุ้นน่ะ มันบอกเขาเด้ มันบอกเขาว่า ผมมีแฟนแล้ว พุ้นน่ะ <laughs> มันเอารูปให้เขาเบิ่งพร้อมว่า อีสันเป็นเมียมัน พุ้นน่ะ <laughs> อีสันลองให้เพื่อนลองสามคน อันหมู่คนหนึ่งก็อายุยังน้อยอยู่เด้ อายุยังน้อยๆ อยู่ ให้มันเข้าไปเบิ่ง ไปเป็นหมู่แหละ มันก็บอกว่ามีแฟนแล้วเด้ หั่นล่ะ อีสันเคยบอกแล้ว คันเธอมีอื่นน่ะ ลืมป้าไปเลยนะ คันป้าได้เลิกแล้วก็เลิกจั่งซี้นะ บอกเด็กน้อยนั่นนะ หั่นล่ะ <laughs> บอกมันไปจั่งซี้เด้ แล้วก็ลองฮอดฝรั่งพุ้นน่ะ ฝรั่งเด็กน้อยนะ เธอ ฉันจะนวดให้เธอฟรีนะ ผู้หญิงเด็กน้อยนะ <laughs> รุ่น 10 20 ปีนะ เธอลองไปจีบผู้ชายคนนี้ ถ้าเขาจีบเธอน่ะ หรือบ่จีบน่ะ นวดให้เขาฟรี 1 ชั่วโมงน่ะ <laughs> ให้ลองใจมันเด้ ลองมันไปจีบน่ะ มันบอกไม่เอา มันบ่เอา ยิ่งเด็กน้อยนี่มันบ่เอาเลย มันแบบ มันปวดหัว มันปวดหัว มันไม่มีความรับผิดชอบ มันแบบทำทุกอย่างแบบว่า เลิกงานมาก็สิมาเฮ็ดกับคงกับข้าว ดูแลเขา อันเด็กน้อยมันบ่มีเหตุผลเด้ บัดนี้มันเฮ็ดงานดูแลคนป่วยมันก็เมื่อยพอแฮงแล้ว มันเลิกงานมามันก็ต้องการเฮานี่น่ะ เว้าให้มันความสบายใจ แล้วก็สนุกเฮ็ดงานน่ะ บ่แม่นว่าหึงหวงกันเรื่องชู้เรื่องกิ๊กเรื่องอะไร คือเว้าแล้วแล้วจบ มันก็บอกเขาไปหั่นล่ะว่าบ่เอา มีครอบครัวแล้ว มันว่าจั่งซี้เด้ <laughs> มันบอกว่าฉันเป็นเมียมันพุ้นเด้ เป็นภรรยาพุ้นเด้ มันบ่เอิ้นเป็นกิ๊ก หรือว่าเป็นแฟนกันซื่อๆ เด้ มันบอกว่ามีภรรยาแล้วพุ้นน่ะ มันตั๋วเขานะ มันยัดเยียดไอ้สันเป็นเมียมัน <laughs> มันบ่เอิ้นไอ้สันเป็นแฟนเด้ หั่นล่ะ หาลางเทื่อมันก็ แต่ว่ามันผู้ชายคนนี้คือ เขาต้องการความอบอุ่นมัน พ่อแม่เขาบ่ได้อยู่นี่นะจากพ่อแม่มาตั้งแต่12 ปีพุ่นน่ะบัดนี้มันมาเจอ อีสันแบบว่าเหงาแน่อีสันก็บ่มีญาติพี่น้องอยู่นี่แน่มันหยังก็ คือช่วยกันคุยทุกอย่างมันก็เป็นแบบ มันในความรู้สึกเฮาก็ฮักมันคือลูกคือเต้าเด้ล่ะแต่ว่ามันฮักเฮาก็มันก็บ่ได้ฮักเฮาเหมือนภรรยาแบบ ทั่วไปดอกมันก็ฮักคือแม่แน่คือพี่สาวแน่คือแฟนคือ สิปะทะไปนำหั้นล่ะมันก็คือสองคนมันคือมันเข้าใจกันนะบัดนี้ อีสันก็โอเคแต่ว่ามันยังเด็กน้อยอยู่หั้นแหละแต่ว่า มันก็ยังดีกว่าเรารักคนแก่แล้วเฮาต้องมานั่งเอาใจมันเด้ ฉันต้องเอาใจเธอนะฉันต้องมานั่งอันยิ่งคนแก่มาขี้งอน ขี้งอนแล้วก็ขี้งุดหงิดอันนู่นอันนี้อันนี้โทเซ็กโทหึงโทหวงนู่นนี่นี่เนี่ยอีสันแฮงบ่มักเด้พี่น้องเอิดบ่มัก บัดนี้บักเด็กน้อยน่ะมันบ่หึงมันหึงอยู่ในใจลึกๆแต่ว่ามันบ่ปาก คันอีสันบ่รับสายจังซี่มันรู้เด้ว่า ฉันเฮ็ดงานอยู่เด้อ เฮ็ดงานอยู่จังซี่จังซี่เขามาโทรมาจังซี่ก็ มันรู้ว่าเฮ็ดงาน กลางคืนน่ะอีสันชอบเฮ็ดงานเมื่อคืนบัดมื้อเว้นน่ะห่าลางเทื่ออีสันไปย่างได้อากาศดีแล้วก็นอนหลับหั่นล่ะมื้อเว้นน่ะนะมันก็เลยว่ามันไว้ใจเราเราก็ไว้ใจมันหั่นล่ะ แต่ว่าหมู่หลายคนว่ามึงไว้ใจได้ 100% แค่ไหน 100% ก็คือว่า ความไว้ใจกันก็คือว่า มันก็รู้อยู่นั่นแหละผู้หญิงกับผู้ชายน่ะผู้หญิงกับผู้ชายมันรู้ เราจากกันอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันก็เป็นข้าวใหม่ปลามันอยู่ตลอดเวลาคันมันเบื่อมันหน่ายเฮาสิปะทะมัน ก็สิบ่ออนซ่อนตีรถจากออสโลมาฮอดอัน นี่เพื่อที่จะมานอนกอดเฮาซื่อๆดอกมันจะต้องมีความสำคัญลึกซึ้ง ความห่วงใยความรักนั่นแหละคันมันบ่มีความรักมันพูนมันเฮ็ดเอาเองก็ได้มันบ่ได้ยุ่งยากอีหยังจักอย่าง คันมันนั่นน่ะ จุดๆๆๆๆเบิดแล้วเลยผู้ชายน่ะมันเก่งปากกระดกกระเดี่ยมันช่วยเหลือเจ้าของน่ะมันบ่จำเป็นต้องแหกขับรถมาพี่ มันขับมาเนี่ยก็เพื่อว่าอาศัยไปเดินไปคุยกับเพื่อนเพราะว่ามันอยู่นี่มานานไง ไปคุยกับเพื่อนไปเดิน แล้วก็อาศัยมากินอาหารไทยกับเราด้วยแล้วก็มาดูแลเราด้วย แล้วก็ช่วยเฮาเอกสารนำจังซี่นะมันบ่แม่นว่า คุณจะมานอนกอดฉันเฉยๆน่ะมันเป็นไปบ่ได้ หั่นล่ะเฮาก็ต้องการให้มันมาเด้ห่าลางเทื่อมันเหงา มันเหงา <laughs> มันเหงาอะแหละยอมรับว่ามันเหงาเด้แต่ว่า มันก็บ่มีความ สิปาถะมากมายหรอกอันนี้เขาถามมาเด้ เพราะว่าอีสันจำเป็นต้องตอบ เพราะว่าคันอีสันบ่ตอบก็ถามอีสันอยู่หั่นแหละว่า มีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยังนะ อีสันมีแล้ว มีเด็กน้อยอันหั่นแหละ พู้นตั้งแต่อีสันพูดเว้าไปพู้นน่ะ หั่นแหละ มันย้ายไปอยู่ออสโล มันกลับมาทุก 14 วัน หรือบางทีก็มาทุกอาทิตย์หั่นละ มีแล้ว อีสันน่ะ บัดนี้อีสันนั่นสิเอาลูกไปนอน ลูก หมดตรงลูก ตรงอีพ่อ ตกใจบ่ แม่บอกลูกอะฮะ ลูกใกล้จะไปนอนแล้วใช่ไหม จุดจุด จุดจุดลูก จุบ นิวเยียร์ จุบลูก จุด นิวเยียร์ จุด จี๊ดจี๊ด <laughs> อบอุ่น อันนี้สิจื้อเด้อพี่น้องเนี่ย จื้อ จืด เริ่มฮักแม่แล้วเด้เนี่ย เนี่ย จืด นิวเยียร์นี่สิหงุดหงิดแน่ บ่รู้ว่าเขาท้องหรือบ่ท้องพี่น้อง นิวเยียร์จะสิหงุดหงิดเนี่ย พักหลังๆ มาเนี่ย มันอาจจะท้องแล้วก็ได้ อีสันบ่รู้เด้ หั่นล่ะ ตืดๆ <laughs> ท้องก็อีสันก็จะได้เป็นคุณยายได้เนี่ย <laughs> อืด ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ท้องเหรอลูกฮะ ให้มันจุบกันบ่ท้อจักเทื่อนะ คิดไปลึกๆ หั่นล่ะ วางแผนจะเป็นคุณยาย <laughs> ก็จะได้ลูกได้หลานเต็มบ้านเด้อบัดเนี่ย โอ้ จุ้ยจุ้ย เอาสิเลี้ยงตั้งแต่แบเบาะพู้นแหล้วคุณยายนะ <laughs> ไม่มีอะไร คือความรู้สึกของอีสันนั่นก็คือ ผู้ใดบ่รู้ อีสันก็บ่ได้ว่าดอกเด้อ อันถามมาดุๆๆๆๆ ก็บ่ได้ว่า เพราะว่าส่วนมากอีสันก็ บางคนอีสันบอกไปแล้วว่ามีแฟน แล้วบางคนก็คือบ่ได้มาอ่าน บ่ได้มาเว้า บ่ได้มาเปิดฟังจั่งซี้นะ หั่นล่ะ บัดนี้ก็คันเปิดฟังแล้วก็ อีสันบ่ได้ว่าดอก เพราะว่าไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่ว่ามื้อคืนก็บ่กวนแล้ว อัน FC นะ ซุมผู้ชายก็บ่เคย บ่กวนมื้อคืนแล้ว แต่ว่าส่งข้อความมาถามมื้อเว็นนั่น ก็มีอยู่ ก็มีอยู่หั่นล่ะ อีสันก็ขอบคุณทุกคนที่ถามมา มีหยังก็ถามกันหั่นล่ะ อีสันเว้าอิหยังไปถูกผิดอิหยังก็อย่าไปถือสา เพราะว่าอิหยังฮู้บ่ คืออีสันน่ะเป็นคนเฮ็ดงานถ่ายแบบแหน่ หาลางเทื่อเว้าอันนั้นอันนี้ อันนี้ อันนี้ไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันอาจจะไปดลใจคนใดคนหนึ่ง หรือว่าอาจจะเป็นการเว้ากระแทกแดกดันนะ มันบ่แม่นนะพี่น้อง บางทีอีสันพูดไปเนี่ย บังเอิญมันไปโดน บางอย่างกับผู้อื่นอยู่นะ เขามีอยู่แล้วนะ อีสันบ่ได้พาดพิง หั้นล่ะ บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใด มันเป็นเรื่องส่วนตัวของอีสัน ห่าลางเทื่อเว้าไปนำ เป็นญาติพี่น้องหรือส่วนอื่นนะ แต่ว่าบ่ได้จงใจไปเว้าผู้นั้นผู้นี้ นอกจากอีสันจะว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น ด้วยความบังเอิญหรือว่าสิปาถะนะ นั่นล่ะ ผู้ลางคนนั้น <laughs> ถามมาแล้วก็เครียดนำ ผู้ถามมาเครียดนำกะ อีสันก็ส่งไปอินบ็อกซ์แล้ว ส่งไปอินบ็อกซ์แล้วก็เข้าใจกันแล้ว เข้าใจกันแล้วว่ามันหลายอย่าง มันหลายอย่าง หมู่ ไม่ใช่เชิงหมู่ดอก มันเป็นอิหยังก็เหรอ มาจาก อยู่ออสเตรเลียก็มี อยู่ออสเตรเลียก็มี ส่งข้อความมา แล้วก็มีผู้หญิง ผู้หญิงก็ส่งข้อความมาหลายอย่าง ถามสิปาถะแหละ แต่อีสันบอกแล้วว่า อีสันมีผัวแล้ว คือบ่ต้องมาจีบ บ่ต้องมาจีบ หั้นล่ะว่า เรื่องง่ายๆ ก็คือทอมนั่นล่ะ จีบอีสันบ่เซา แล้วก็ตื้ออีสันบ่เซา แล้วก็อีสันเคยบอกแล้วว่าอีสันมีผัวแล้ว ก็ยังตื้อ คันตื้อก็คือสิผิดหวังน่ะนะ หั้นล่ะ เพราะว่า 3 เดือนมาแล้ว สิตื้อซุมื้อ สิส่งข้อความมาซุมื้อ อีสันบ่ตอบก็ส่งข้อความมา ตึดๆๆๆ นะ คันเฮาปฏิเสธแล้วก็เจ้าต้องเข้าใจเด้อ อีสันบ่เอาก็คือบ่เอา หั้นล่ะ อีสันมีครอบครัวแล้ว แต่ก็ขอบคุณที่บอกไป แล้วก็เข้าใจแน่ว่า ก็เดือนหนึ่งเว้นไปก็ยังมาถามอีกอยู่ จั่งซี้นะ อีสันเป็นคนที่ว่าคันบ่แล้วก็บ่เด้อ หั้นล่ะ คันเป็นหมู่กันได้ คันบ่เข้าใจกันก็แล้วแต่ หั้นล่ะ อีสันเคยบอกแล้ว ความรู้สึกของเฮานะ คันเฮาบ่มักบ่เอา มันก็เป็นไปบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ มันบ่เป็น มันอยู่ที่ใจเด้ มันสิว่า เออ คุณชอบฉันแบบนั้นแบบนี้ แล้วสิหันไป อีสันไปชอบนะ มันด้วยรวมแล้วอีสันนั้นบ่เอา บ่ชอบ คันอีสันเอานะ มันจะต้องแบบสุดๆ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อีสันจึงจะเอาคนใดคนหนึ่ง คันบ่เอานี่อีสันบ่เอาเลย คันเลิกก็เลิก คันจบก็จบ เอาอีหลี เพราะอีสันบ่ได้ยึดเหนี่ยวกับคู่ครองคนไหน มีจักคนก็บ่เคยยึด คุณดีกับฉัน ฉันอยู่นะ แต่ถ้าคุณบ่ดีกับฉัน ฉันก็ไปอย่างเดียว ไปเอาใหม่เรื่อยๆ หั้นล่ะ อีสันบ่เป็นแม่ชี บ่เป็นแม่ชีตลอด ย้อนหยัง มันซุมื้อนี่นะ เออ หั้นแหละ กะ ก็เฮาก็บ่ต้องเครียดให้กัน ก็หัวอกเดียวกันนะ หัวอกเดียวกันนะ อีสันจะไม่คิด <laughs> หั่นละ ก็คือว่า แต่อีสันฮู้อยู่ว่าเขาเบิ่งซุมื้อ เป็นหยังว่า ตัดใจจากอีสันก็อยากได้ก็ไปหาเอาเมียใหม่งามๆ พู้นโลด เพราะอีสันเฮ็ดงานจั่งซี้ไม่สามารถที่จะมานั่งตอบข้อความ มานั่งหึงนั่งหวงนั่งน้อยอกน้อยใจว่าเธอไม่ตอบฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ยิ่งอีสันไม่เอาเลย ไม่เอาเลย เพราะว่าการทำงานเราไม่ใช่แฟนกัน แล้วคุณจะส่งข้อความมาร้องห่มร้องไห้ว่า คุณตอบฉัน บ่ตอบฉันน่ะ บ่เอาเลย ขนาดผัวผู้บ่าวหล่อๆ แบบเป็นหมอซ้ำพุ้นน่ะ มันยังบ่ให้อีสันเอาใจมันเด้ มีแต่มันเอาใจเด้ เฮ็ดหยังอีสัน ฉันบ่ง้อ หั่นล่ะ อันส่ำนี้เด้อ เพราะว่าอีสันจะเอาอันลูกสาวลูกเขยไปนอนแล้ว ตรงลูก ปึ๊บ สวัสดีครับ ฝันดีครับ ลูกเขย จุ๊บจุ๊บ หั่นล่ะ อีสันจะเซาส่ำนี้ก่อน ฝันดี FC ทุกคน คิดถึงทุกคน <coughs> ช่วงโควิด เขาถามว่ามึงถืกเลขบ่ ถืกหั่นแหละพี่น้อง อีสันเป็นคนเล่นหลาย เล่นหลาย บ่ได้เล่นน้อย แต่ว่าเล่นหลายๆ ตัว มันบ่โดนตัวหนึ่งก็โดนตัวหนึ่ง คันมันบ่โดนใต้สะพาน มันก็โดนรัฐบาล หั่นล่ะ แต่ว่าอีสันนี่เป็นคนที่ คันสิมาเล่นนำอีสันน่ะ มันเล่นบ่ได้ดอก เพราะอีสันเป็นคนที่เล่น เล่นหลาย หั่นล่ะ คันได้เล่นเนี่ยก็คือว่า เอาให้มันสุดๆ แล้วค่อยหยุด เป็นแบบนี้ ห่าลางงวดนะมันก็ได้แน่ ห่าลางงวดก็บ่ได้แน่ ห่าลางงวดก็ได้น้อย ห่าลางงวดก็ได้หลาย งวดผ่านไปเมื่อกี้นี่ก็ได้ใต้ดิน ได้ใต้ดิน งวดนี้ก็ได้ทั้งใต้ดินบนล่างแล้วก็อันลอตเตอรี่หั่นล่ะ อีสันเป็นคนเล่นหลายบัดเนี่ย มันก็ ใครเนี่ยมันโดน คันว่าบ่โดนก็หั่นแหละ เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม เฮ้อ สิบ่เหลือฮอดรอยยิ้ม แต่อีสันบ่ถือสาเด้ บ่ถูกงวดนี้ก็ไม่เป็นไร บ่เป็นไร ให้เขาถืก คันเฮาถูกแล้วเฮายิ้ม คันเฮาบ่ถูกแล้วเฮาก็ยิ้มคือเก่าหั่นแหละ หั่นล่ะ ช่วงนี้ก็อีสันจะพอแล้ว เหลืออีก 15 นาที ผัวสิเข้าบ้านแล้วเด้อบัดเนี่ย เพราะว่านัดเขาชั่วโมงเดียวบัดเนี่ย <coughs> นัดเขาชั่วโมงเดียวว่า อีสันเฮ็ด หั่นล่ะ ว่าเห็นบ่ มันโทรมาแล้วนะ อีสันบอกว่าอัน <coughs> 5 นาทีเนี่ย ก่อนเข้าบ้านน่ะ ให้มันโทรมา <coughs> ตอนนี้มันโทรมา โอเค โอเค <coughs> I'm finished now โอ๊ต ยายฟ้าดี เสร็จงานแล้ว บอกมันเสร็จงานแล้ว มาได้ เออเฮ้อ <laughs> มันถามอีสันว่าเว้านำมันเว้านำกิ๊กอยู่ติพุ้นน่ะ What? <laughs> เออ No, no, นาย นาย <laughs> นาย อย่า อย่าฟ้าดิ โอเค อือฮึ See you. โอเค หั่นละผัวมาแล้วเด้อบัดเนี่ย ดิฉันจะบอกฝันดีทุกคนทุกคนแล้วก็ หั่นละ อีสันเล่นหลายคันไปเล่นนำอีสันมันก็บ่ปานใดดอกให้ อีสันเล่นตามใจอีสันเด้อีสันบ่ได้เล่นตามใจผู้อื่นหั่นละ <laughs> คันตัวเองอยากได้หยังก็คือสิซื้อซื้อไปแล้วมื้อนี้กูซื้อหลายก็แล้วบัดนี้มื้ออื่นมาฝันอีกเด้บัดนี้ แต่ว่าบ่ความฝันมันเข้าบ่เข้าอีสันบ่ได้ห่วง คือซื้อไปเรื่อยๆบ่ถูกงวดนี้มันก็ต้องไปถูกงวดหน้า อีสันจะตามตัวเก่าเป็นหยังอีสันตามตัวเก่าเป็นหางว่าวเลยบัดเนี่ยนั่นแหละตัวนั้นกูก็ฝันตัวนี้กูก็ฝันบัดเนี่ยบัดนี้มาซื้อยาวเรื่อยๆแต่ว่าบ่ออกงวดหนึ่งมันออกงวดหนึ่งเด้บัดเนี่ย อันเลขอันไกลทิพย์นะ12 1129น่ะมันบอกมาโดนแล้ว มันบ่ออกบัดนี้ฉันมาตาม มันก็เลยมาได้งวดนี้หั่นล่ะเออบัดนี้มันมีเลขหลายๆคนบอกมาเด้ พี่หลายๆคนน่ะบัดนี้มันบ่ออกงวดหนึ่งมันสิออกงวดหนึ่งแต่เป็นหยังอีสันตามบ่เซา แล้วเป็นหยังอีสันซื้อหลายหั่นล่ะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ โอเคหั่นล่ะเดี๋ยวผัวสิเข้าบ้านแล้วบัดนี้อีสันก็ สิพาลูกไปนอน คิดถึงทุกคน หั่นล่ะ <laughs>